ขอแนะนำรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุด Thai Rung Transformer M-Lance จีพรุ่นปี สองพันยี่สิบหก ยานยนต์ออฟโรดที่ออกแบบด้วยแรงบันดาลใจจากรถทางการทหาร ผสมผสานกับฟังก์ชันการใช้งานในเมืองและเทคโนโลยีล้ำสมัย ไม่ว่าคุณจะเป็นนักผจญภัยเจ้าหน้าที่ภาคสนามหรือคนที่หลงใหลในยานยนต์สมรรถนะสูง M-Lance คือยานยนต์ที่พร้อมจะตอบโจทย์ทุกรูปแบบขององค์การใช้งาน ภายนอก ดีไซน์ภายนอกของ M-Lance โดดเด่นด้วยรูปลักษณ์ทรงพลังไฟหน้าเลดขนาดใหญ่กระจังหน้าทรงสี่เหลี่ยมพร้อมกันชนเหล็กขนาดใหญ่ที่เน้นความแข็งแรง ตัวถังถูกออกแบบเป็นทรงเหลี่ยมมุมคมตามสไตล์รถยุทธวิธี เพิ่มแผ่นเหล็กเสริมความแข็งแรงรอบคัน ตัวรถสามารถถอดหลังคาได้มีรุ่นที่ติดตั้งแท่นยิงมิสไซล์หรือโครงสร้างแบบเปิดด้านข้างเพื่องานเฉพาะกิจ ซุ้มล้อกว้างรับกับล้ออัลลอยขนาด สิบเจ็ด หรือ สิบแปด นิ้วพร้อมยางออฟโรดลายดอกลึกช่วยให้ผ่านทุกสภาพถนน ด้านท้ายรถสามารถเลือกเป็นพื้นที่บรรทุกสัมภาระ เบาะที่นั่งเพิ่มเติมหรือแท่นยิงจรวดตามความต้องการ สีตัวถังมีให้เลือกทั้งสีทรายสีดำด้านสีเขียวลายพราง และสีเทากรอบซึ่งเหมาะกับทั้งป่าและทะเลทรายอย่างลงตัว ภายใน ห้องโดยสารของ M-Lance ถูกออกแบบมาเพื่อการใช้งานจริง คอนโซลกลางออกแบบเรียบง่ายเน้นฟังก์ชันและความทนทานหน้าปัดเรือนไมล์ดิจิทัลแสดงข้อมูลสำคัญเช่น ระบบนำทางสถานะเครื่องยนต์และโหมดการขับขี่ จอสัมผัสส่วนกลางรองรับ Android Auto และ Apple CarPlay พร้อมแสดงการวิเคราะห์สภาพรถและระบบความปลอดภัย พื้นห้องโดยสารปูด้วยยางกันน้ำ เบาะนั่งวัสดุกันเปื้อนพร้อมมือจับรอบคันเหมาะกับภารกิจกลางแจ้ง สามารถเลือกที่นั่งได้ตั้งแต่ ห้าถึงสิบเอ็ด ที่นั่งเบาะหลังสามารถถอดได้มีพื้นที่จัดเก็บอาวุธหรืออุปกรณ์ภาคสนาม พร้อมอุปกรณ์เสริมเกราะกันกระสุนในบางรุ่น สมรรถนะ ขุมพลังของ M-Lance มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สองจุดแปด ลิตรกำลังประมาณ สองร้อย แรงม้า แรงบิดสูงสุด ห้าร้อย นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด และระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อที่สามารถเลือกโหมดการขับขี่ได้ ระบบกันสะเทือนด้านหน้าเป็นแบบ double wishbone ด้านหลังแบบ multi-link พร้อมความสูงใต้ท้องรถที่เพิ่มขึ้น ระบบช่วยเหลือเช่น Hill Descent Control ล็อกเฟืองท้าย ระบบควบคุมแรงบิดและโหมดออฟโรดแบบต่างๆ ช่วยให้รถปรับตัวกับภูมิประเทศได้อย่างมีประสิทธิภาพ สามารถลากจูงได้สูงสุดถึง สามพันห้าร้อย กิโลกรัม และบรรทุกได้มากกว่า หนึ่งพันสองร้อย กิโลกรัม อัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงเฉลี่ยประมาณ เก้าถึงสิบ กิโลเมตร ลิตรซึ่งถือว่าคุ้มค่ากับพละกำลังและการใช้งาน ระบบความปลอดภัย แม้จะเป็นรถที่เน้นการใช้งานแบบหนัก แต่ M-Lance ก็ให้ความสำคัญกับความปลอดภัยเช่นกัน มีถุงลมนิรภัยคู่หน้าระบบเบรก เอ บี เอส พร้อม อี บี ดี เซ็นเซอร์ถอยหลัง และระบบควบคุมเสถียรภาพอิเล็กทรอนิกส์ สำหรับรุ่นที่ใช้ในงานภาคสนามสามารถเพิ่มเกราะกันกระสุนระบบตรวจจับกลางคืนกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา และยางกันแบนโครงสร้างตัวถังผลิตจากเหล็กกำลังสูงเพื่อรองรับแรงกระแทก สามารถติดตั้งระบบวิทยุ วี เอช เอฟ ยู เอช เอฟ และ จี พี เอส สำหรับการสื่อสารในภารกิจเฉพาะทางได้อีกด้วย จุดขายเด่น สิ่งที่ทำให้ M-Lance แตกต่างจากรถออฟโรดทั่วไป คือความสามารถในการปรับเปลี่ยนตามภารกิจ ไม่ว่าจะเป็นรถลุยป่ารถลำเลียงรถกู้ภัย หรือแม้แต่แท่นยิงมิสไซล์ M-Lance ก็สามารถปรับเปลี่ยนฟังก์ชันได้ตามต้องการ ผลิตและออกแบบโดยบริษัทไทยรุ่งยูเนียนคาร์ที่มีชื่อเสียงด้านความทนทานและความสามารถในการผลิตรถดัดแปลงเฉพาะทาง ให้ผู้ซื้อสามารถเลือกสเปคได้อย่างอิสระ ราคา Thai Rung Transformer M-Lance ปี สองพันยี่สิบหก เริ่มต้นที่ราคา หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่น บาทสำหรับรุ่นพื้นฐาน และสามารถเพิ่มอุปกรณ์เฉพาะทางจนราคาสูงถึง สองล้านสามแสน บาทขึ้นอยู่กับรุ่นพิเศษ เช่นเกราะกันกระสุนแท่นติดอาวุธระบบสื่อสารพิเศษ หรืออุปกรณ์ออฟโรดระดับสูง เมื่อเทียบกับรถยุทธวิธีจากต่างประเทศ ถือว่า M-Lance ให้ความคุ้มค่าทั้งในด้าน